แม่นกน้อยอุไรพรเสียงอีสานไลฟ์เดือดถามถึงครูเพลง โพสต์เพื่อ
อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังอีกแล้วเหรอ
เออ
อืม
อ่า แล้วยังไงนะคะกรณีดราม่านะคะ
อือฮึ
โพสต์หลายโพสต์เลย
อืม
อ่า แล้วแม่นกก็ออกมาไลฟ์เดือด ซึ่งในไลฟ์เนี่ยแม่นกก็ค่อนข้างที่จะ ควบคุมควบคุมคำพูดพอสมควรเนาะ เพราะว่าด้วยความเป็นพันธมิตรกันมาก่อนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีบางช่วงก็ได้พูดถึงอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังท่านนี้นะคะ แต่ก็ ด้วยความที่แม่นกเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ใช้คำที่ค่อนข้างจะ
อือฮึ
safe พอสมควร แล้วทำไมแม่นกเนี่ยจึงได้ออกมาไลฟ์เดือดอาจารย์นักแต่งเพลงบ่าวโจ้
ครับ อืม อือฮึ
อ่า
เราก็เห็นว่าเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับสองสามวันมาเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์ท่านเนี่ยก็ได้โพสต์หลายๆโพสต์เหมือนกันอ่าที่เฟซเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นโพสต์แรกอะที่บอกว่าเนี่ยให้มาให้มาบริหารวงไม่ใช่มาเป็นนักร้อง
อ่า
เสียงยังกับกระเทอะถูกเชือดพรหมจารีอะไรอย่างเงี้ย
โอ
คือ้คือคือใช้คำแรงนะตัดสคริปต์เพลงครูออกหมด
คำแบบ อ่า ศัพท์อันนี้เหรอ
อ่ากระเทยไร้เดียงสา
ศัพท์นักแต่งเพลง
รู้ไหมสอสกับครูช่วยกันมา กันแค่ไหน
อ่า
แฮชแท็ก ทำนายเลยวงแตกเนี่ย เนี่ย
อ่า
คือแรงนะ
ค่ะก็
แอบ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 แรงนะ
เป็นภาษาเพลงอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าแรงแต่ทีนี้หลายๆคนน่ะเขาก็บอกว่าเอ๊ะอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นการบูลลี่ไหมอะไรไหมใช่ไหมเหมือนการเหยียดเพศไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่าเออ โพสต์เพื่อแก้เหงาหรือเปล่าโพสต์ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยนะ
อือหือ อืม นี่แหละแล้วก็เอามามีอีกโพสต์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ของพี่ฝนธนสุนทรนี่ใช่ไหม
อ่า ก็คือเรียกว่าหลายโพสต์เลยนะคะที่ทางด้านอาจารย์นักแต่งเพลงเนี่ยออกมาพูดถึง
อืม นี่ อ่ะ ครับ
เสียงอีสานเนาะ
ครับผมโพสต์นี้ก็คือเรื่องของฝน
ค่ะ ค่ะ
ฝนตัดสินใจร่วมงานกับเสียงอีสานด้วยข้อตกลงค่าตัวที่ชัดเจน
ค่ะ
ในการจ้างงานทีมบริหารใหม่ก็ไม่ไม่ได้ระบุว่าเจ้าภาพต้องจ่ายค่าตัวฝนเพิ่มต่างหากคือไม่ได้ระบุว่าต้องจ่ายเพิ่มอ่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จนเมื่อเล่นไปได้ไม่กี่งาน
ค่ะ
รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกันพูดง่ายๆคือขาดทุน
ค่ะ อ่า
อ่าแล้วก็บอกว่าจำเป็นต้องบีบคนที่ค่าตัวแพงออก
อืม
ปอยฝ้ายก็น่าจะเป็นรายต่อไป
อืม
ปัญหาที่จะตามมาคือ งานที่รับไว้แล้ว
ค่ะ
เมื่อไม่มีฝนจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อ่าฮะแฮชแท็กหมอลำไม่ได้ทำง่ายๆเหมือนขายสบู่
โอ้ โอ้
อ่า
คอมเมนต์
อือฮึ
แจ็คสักหน่อยได้ไหมเพราะคอมเมนต์เยอะมาก
ความคิดเห็นห้า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ไปในทิศทาง
คนแชร์ออกไปมากกว่า เจ็ดสิบสอง ครั้ง
โอ้ ก็คือ
อือฮึ
ขออ่านคอมเมนต์เลยแล้วกันได้ไหมคะ
อืม จริงเหรอ จะอ่านเหรอ
คอมเมนต์คือคือค่อนข้างไปในแบบว่า
อ่าฮะ
เหมือนสาวอาจารย์ไหม
เหรอ
บางคอมเมนต์นะคือว่าคือรู้ดีแท้จังซี่อ่าเพราะว่า
อือฮึ
คือใดๆแล้วนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าเรื่องการบริหารเนาะเป็นในสิทธิ์ของผู้บริหารละกัน
อืม อืม
อ่าเราจะมาพูดถึงประเด็นอ่าที่ทางอาจารย์นักเพลงชื่อดังนี้โพสต์ปั๊บ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารทั้งสองท่านเนาะ
ครับ
คุณเอจักรพัฒน์แล้วก็แม่นกเนี่ยก็ออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้เช่นกันแล้ว
อือฮึ อืม
คุณโจก็ได้นำเสนอไปคลิปหนึ่งเนาะที่อาจารย์เอได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้นั่นก็คือในการตัดสินใจของผู้บริหาร
ครับ อืม
อ่า
ก็คือนั่นก็คือในเรื่องของของพี่ฝนธนสุนทรเนาะ
ค่ะ
อ่ะอันนั้นก็ได้ฟังจากทางอาจารย์เอจักรพัฒน์ไปแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาฟังกับทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรหน่อยดีกว่า พอรู้ประเด็นตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บ คุณแม่ก็ได้ออกมาไลฟ์เหมือนกันชี้แจงประเด็นตรงนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไหนนะไลฟ์ไหน
ก็เป็นไลฟ์ที่ใส่เสื้อสีม่วงอ่า
อ่ะนี่เนาะ ใช่ใช่ จะเป็นนาทีที
ต้องกลับก่อนนะ กลั่บอืม
สักครู่นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเลือกก่อน
เพราะว่าแม่ก็คือยังไงล่ะก็ ก็มีหลายๆอยู่นะเพราะแม่ก็ไลฟ์คุยกับแฟนคลับ
อือฮึ
เอฟ ซี เป็นประจำอยู่แล้วนะคะทุกคนพอมีกระแสปัญหาแล้วก็แฟนคลับถามเข้าไปเนี่ยแม่ก็ต้องตอบ
อืม
กำลังกับจัดปูนค่ะ
แม่ต้องพูด
อือฮึ
ค่ะ
บ่แม่นจองเลยค่ะคุณ บ่แม่นจองเลยค่ะคุณค่ะ เซ็นสัญญาไปถึงปีเจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะ
อืม
กับกระแสที่เกิดขึ้นเอ้าแล้ว แล้วแม่ก็ได้อ่านนะนี่ เอฟ ซี ลูกเต้านี่แหละแคปมาให้แม่อ่าน
ค่ะ
แม่อ่านแล้วแล้ว แม่ก็ใช้คำว่า เพื่อ
อืม
ปั่นเพื่อ
อืม
เพิ่นกับพ่ออยู่พ่อกินของเพิ่นอยู่แม่
อืม
เพิ่นกับพ่ออยู่พ่อกินของเพิ่นอยู่ ถามว่า หาก หากตามที่ ลูกๆกำลัง โพสต์และเม้น เอ้าทำทำไมอ่ะ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดหยัง คันบอกว่าเคยดูแลกันมาตั้งแต่สมัยพญาหลอดยังบ่ตายจาก
อืม
ใช่ท่านแต่งเพลง
ค่ะ
ท่านแต่งเพลงขาย เราพอใจเราก็ซื้อ
ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนเป็นพันธมิตร ค่ะเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นพี่ ปั่นเพื่อ
อืม
ให้แม่ถาม
ค่ะ
แม่นี่สิขึ้นวงก็ได้บ่ขึ้นก็ได้
ค่ะ
บ่ไปถ่ายละครไปถ่ายละครก็ได้เพราะหยังอาจารย์เอบอกว่าอันนี้แล้วแต่แม่ครับแม่มีความสุขให้แม่ทำเลย
อืม
แม่มีความสุขกับการทุ่มเทถ่ายละครแม่ถนอมสังขารเจ้าของแม่เล่นได้หนึ่งวันพันกิโลเมื่อไรแม่มันแม่ก็ขึ้นเวทีก็แล้วแต่แม่
ค่ะ
อ่ะอันนี้แม่พูดให้ฟังแล้วนะในไลฟ์แม่ว่าให้ฟังแล้วได้ลูกฉะนั้นผู้ลางคนว่าอะไรอ่ะทำแบบนี้ก็ได้เหรอยายนก
อืม
อืม
อยากขึ้นก็ขึ้นอยากถ่ายละครก็ถ่ายทำแบบนี้ได้ค่ะทำแบบนี้ได้ค่ะคุณลูกหลานอยู่ในห้องเนี่ยคอยเลี้ยงมาตะตีนทอฟ้าหอยจนห้อยทอฟ้าโอ่งเบิ้งแม่เบิ้งเอายายนกแม่งานเต็มทุกเดือนน่ะงานเต็มทุกเดือนเต็มไปถึงปีหกเก้าเจ็ดศูนย์น่ะเจ็ดเจ็ดหนึ่งด้วย
อื ม
ค่ะ
ครับ
ก็เบิ้งเอาแม่ค่ะแม่
อ่ะนี่แหละเนาะก็ประมาณประเด็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช
ที่คุณแม่นกน้อยก็ได้ออกมาไลฟ์แล้วก็บอกว่าคือมีลูกๆนี่แหละอ่ะเอามาให้ดู
่ ค่ะ
ว่ามีอาจารย์นักแต่งเพลงท่านท่านเนี้ยได้โพสต์แบบนี้นะ
พาดพิงอืม
อ่ะแม่นกน้อยก็เลยถามนี่แหละว่าเพื่อ
ใช่ แล้วทีนี้คำโพสต์ที่บ่าวโจ้อ่านนั่นแหละที่บอกเหมือนว่าใช้คำรุนแรงไปนะ
อือฮึ อืมอือฮึ
เพราะว่า ใดๆแล้วนะคะ มันเหมือนเป็นการบูลลี่เพศเหยียดเพศเนาะ แล้วทีนี้แม่นกเนี่ยก็ทนไม่ไหวค่ะ
ครับ
เมื่อลูกๆแคปไปให้ดูก็ออกมาออกโรงปกป้องทางด้านทีมผู้บริหาร ซึ่งทีมผู้บริหารอย่างอาจารย์เอเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือเสียงอีสานในวันที่เสียงอีสานเนี่ยกำลังต้องการความช่วยเหลือ
ครับ อือฮึ
แล้วทีนี้อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังท่านนั้นก็เคยเป็นพันธมิตรเก่า ซึ่งเป็นอาจารย์แต่งเพลง เราชอบเพลงไหนเราก็ซื้อเหมือนร่วมงานกันอ่ะ
อือฮึ อืม
ร่วมงานกันถ้าสมมติถ้าพูดตามจริงก็เป็นเพื่อนกันเป็นเป็นธุรกิจอ่ะ
อืม แล้ว อ่าฮะ แล้วในประเด็นที่อาจารย์บอกว่าตัดเพลงอาจารย์ออกหมดเลยไม่หมดนะหลายๆคนก็บอกไม่หมดนะยังมีหลายเพลงอยู่นะที่โชว์แต่ทีนี้คุณแม่นกน้อยก็บอกเหมือนกันนะครับบอกว่าคือเราจ่ายลิขสิทธิ์แล้วแหมแล้วก็ลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเราจะสามารถเอาโชว์ไหนขึ้นมาโชว์ก็ได้สลับกันอย่างนี้ก็ได้ครับใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ท่านก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ อืม อ่า คือเขาจ่ายยังไงเขาก็จ่ายไว้แล้วแล้วทีนี้คือจะเอาเพลงไหนก็แล้วแต่ทางทีมผู้บริหารได้คัดสรรมาเนาะแล้วอย่างผู้บริหารคือผู้ลงทุน
อ่า อืม อืม ครับ อืม
อ่าอาจารย์อยากให้มีเพลงอาจารย์อาจารย์เป็นผู้บริหารเหรออ่าคอมเมนต์นะคะนี่คือคอมเมนต์ว่า
อืม ครับขอมีคอมเมนต์เหรอ
อ่ามีคอมเมนต์บอกว่าเป็นผู้บริหารเหรอครับถึงต้องได้เลือกเพลงให้เขาได้อ่าอันนี้ก็
ครับ อืม อืม อ่ะ โอเคเนาะถ้าใครอยากเข้าไปฟังคลิปเต็มนะครับเข้าไปฟังได้เลยนะที่อ่านกน้อยอุไรพรแฟนเพจช่องจริงอันนี้น่าจะเป็นเพจใหม่ของคุณแม่ไหม
อืมโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่น่าจะเป็นเพิ่งเปิดไหมนะมีคนติดตามสองพัน
อ่า
ห้าพันมีคนติดตามห้าพันหกร้อยคนนะครับเป็นเพจใหม่แม่นกน้อยเนาะอ่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็เข้าไปฟังนะ
ค่ะเข้าไปฟังก่อนแล้วก็เข้าไปดูโพสต์ของอาจารย์นักแต่งเพลงก่อนซึ่งเราอาจจะ
เออ
ไม่สามารถที่จะระบุชื่ออาจารย์ได้ เพราะว่าเราเองก็ทางด้านแม่นกก็ไม่ได้พูดขึ้นเนาะ
อือฮึ ครับ
ก็แต่ว่ารู้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วกันเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านแม่นก
อือฮึ
แล้วก็อาจารย์เอแล้วก็เสียงอีสานด้วย แล้วก็ทางด้านอาจารย์นักแต่งเพลงก็ไม่แน่ใจเขาอาจจะมาพูดในมุมของนักแต่งเพลงอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ครับ อืมอืม
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ